ก็คือตอนแรกใช้เป็นประตูบานไม้ครับแล้วก็น้ำหนักหนักมากขอบบานเนี่ยปิดไม่สนิทมีทั้งฝนทั้งแมลงเข้ามาเงี้ยครับก็เลยเลือกตัวเลือกเป็นอลูมิเนียมที่คิดว่าทั้งน่าจะน้ำหนักเบากว่าแล้วก็ทนทานมากกว่าครับ มุมที่ชอบที่สุดตอนนี้ครับก็คือบานหน้าบ้านบานใหญ่บานคู่นี้เลยครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นบานไม้บานทึบแล้วก็มีทั้งอย่างที่บอกปัญหาฝนแมลงนี้ใช่ไหมครับพอเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันงานมันเรียบร้อยแล้วก็ได้ทั้งเรื่องแสงเรื่องระบายอากาศเปิดอ้าได้สุดมีมุ้งลวดด้วยอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากแล้วก็ดีไซน์ดีครับไม่เก่าดู modern ครับที่เพิ่มเติมก็มีเรื่องความปลอดภัยครับมีระบบ Multi Point Lock นะครับมีจุดล็อกเพิ่มขึ้นก็จะมีความปลอดภัยของบานหน้าบ้านมากขึ้นครับนอกจากกุญแจหลักธรรมดาแล้ว ก็จริงๆเหมือนดวงครับเราก็ไถโซเชียลไปเรื่อยๆแล้วก็บังเอิญเจอแล้วก็ดูผลงานของเขาครับก็รู้สึกว่าดีไซน์ถูกใจนะอะไรเงี้ยแล้วก็ดูเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือได้ก็เรียกเข้ามาคุยแล้วก็รู้สึกว่าบริการโอเคทุกอย่างตรงตามนัดหมายครับแล้วก็เริ่มงานกันก็รู้สึกว่าดีครับผลงานออกมาดีแนะนำคนอื่นได้ครับ